เอ้ย จื้อกันได้อยู่บ่นี่
บ่ยังนี่ บาวุ่นบาบุญ
เอ อ
บ่บ่มิมอะบ่บ่เพิกบ่มิม
อืมจื้อข่อยอยู่เนาะบาบุญเนาะ เห็นบ่ เอออ่างบประมาณเฮาการรักษามันสิบ่เพียงพอเนาะก็เลยได้ขึ้นมาก่อนพี่น้องเอ้ย ที่เรียกว่าจะใส่บาตรออกพรรษาพุ่นแหละจังขึ้นมา แต่ยังเพิ่นยังอยู่นี่อยู่ยัน อยู่ฮอดพุ่นแล้วมันค่าใช้จ่ายมันสิบ่เพียงพองบประมาณสิเบิดก่อนนะนะ อยากให้อยู่แล้วก็ อย่างน้อยๆให้มันเหลือค่ายาหรือว่าค่าในอยู่ในกินให้เรานะพี่น้องหลังจากออกจากโรงหมอหรือว่าออกจากโรงพยาบาลเนี่ยอยากให้มีงบเหลืออยู่ประมาณจักล้านสองล้านเนาะ อ่าเพื่ออยากให้ซื้ออาหารการกิน หรือว่าซื้อยาซื้อหยังไปบำรุงเพิ่นอยู่เรือน ห้องเพลงนำแหละห้องเพลงนำ
เพลงเนี่ยเพลงก็
เอ๊บเอ๊บเอาพอด อ่ะ โอเคพี่น้องเลยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเลยเนาะในช่วงตอนบ่ายๆ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ตอนนี้กระจางออกไปแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนรับด้วยสายฝนขึ้นมาเซโปนในรอบนี้ อ่าตอนนี้เดินทางขึ้นมาฮอดเซโปนแล้วเด้อพี่น้องเด้อในเวลา บ่ายสองโมงกว่าๆเนาะทางบาบุญสาละวันเนาะสาม สามกกสามเคยพี่น้องเนาะรวมทางลุงจันทร์บ่าว เพิงเนาะบ่าวเพิงเคยล่าพี่น้องเดินทางขึ้นมา ในคันรถเดียวกันพี่น้องเอ้ย ขึ้นมากะมาแวะทางแม่น้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมยามอัปเดตให้พี่น้องได้รับได้ชมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าทาง แม่น้องวิเพิ่นสิมีอาการ ดีขึ้นส่ำใดเนาะ อ่าใน จักมื้อล่ะพี่น้องอาทิตย์กว่าๆแล้วบุญก็ ขึ้นมาเมื่อวันจันทร์เนาะ อ่ามื้อนี้ก็ วันจันทร์ที่เราไปก็ประมาณสิบปลายมื้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิบปลายมื้อแล้วนะพันแม่น้องวิเพิ่นสิเข้าสองทิศได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอาก่อนอื่นได้พี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งนำกันเนาะ ก่อนอื่นทางบุญเองก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อทางป่าลุงพ่อแม่ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะในหลายท่าน เนาะบ่ว่าทางช่องทางใดที่ช่วยเหลือ ทาง แม่น้องวิเพิ่นเนาะทางทีมงานเนาะช่องเบาเสียงช่องบุญบ้านป่าเนาะทางลุงจันทร์พี่น้องเลยเนาะมามอบแล้วก็ทางอาจารย์เล่าวพี่น้องเลยเนาะรวม รวมเงินสมทบที่รักษาทางแม่น้องวิก็ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่สวยๆคนทุกข์คนยากหรือว่าซอยทางคนเจ็บคนปวดคนไข้เนาะอย่างเช่นแม่น้องวิเพิ่นล่าสุดนั่นที่ทาง อ่า บ่บุญได้รับคลิปจากสาวแพทย์เนาะในส่งหาบุญกรรมการกำลังประคองตัวเองได้อยู่เนาะแต่ว่าก็ยังบ่ได้ดน เนาะอ่าเพราะว่ากำลัง อ่าฝึกเรียน ยืนพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ออกกำลังกายขาและกำลังกายแขนพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแน่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ข้างในพุ่นแหละสิเป็นจังไดเพิ่นสิจื้อกันได้อยู่บ่ทางแม่น้องวิเพิ่นเนาะไปพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ นางเจินเชิญอยู่พี่น้องเลยเนาะ
สบายดี
อ่ามาด้วยชุดดำและหมวกดำวันนี้พี่น้องเลยเนาะ
แม่นบกผิวในนิดนึงพี่น้องเอ้ย
อ่า มืดอื้อคือเลยบาดนี้ <laughs> อ่า
คนมืดอะไรให้มืดเนาะ
เอามาฮอดเซโปนแล้วมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะพอดีกับทางลุงจันทร์เนาะมา อ่าเรียบร้อยแล้วบ่ค่าใช้จ่ายทางลุงจันทร์ออกไปเลยเนาะ
แม่ จ่ายเรียบร้อยแล้วสามมื้อ
อืม
เบิดอยู่สองล้านหกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
อ๋อแล้วงบจำเจ้าพ่อบ่
ก็บ่พอแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะตืม
อ่า
อ่าให้ให้มันพอแล้วว่าซั่นซะเพราะว่างบเนี่ยมีอยู่สองล้านห้า
โดย
แต่ว่า จ่ายไปแสนปลายพี่น้องแสน
อ
แสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
ืม สวยเติมเนาะแสนปลายเนาะ
อ่า
อ่าโดยโดยโดยเอาเอาเอาบุญนำกันพี่น้องเลยเนาะ
เอาบุญนำกันซอยทางแม่เพิ่นเห็นโอ้มีชิ้นมีหนังขึ้นหลาย
ฮะ แม่นบ่ โอ้โดย
ขาก็เริ่มมี มีสิ้นเนาะแข้งก็แขนก็เริ่มกำจนบ่หุ้มแล้วบัดนี้
อ่า ห่วยคักแล้วใช่พี่น้องเลยเนาะ
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมอีกตื้มเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยเอาไปเยี่ยมไปยามมันเด้อเด้อโดยไปจ้าพี่น้องเลยเนาะไปเบิ่งทางแม่น้องวิเพิ่นก่อน เนาะ อือสบายดีเด้อทางสาวแพทย์ สบายดีทางบ่าวแพทย์ <laughs> อ่า ฮะเอ้า โอ้ย โอ้ยว่าจี้ก่อนเลยใช่ไหม โอ้ยมานั่งกล้วยขาอยู่นี่คิดว่าคนไข้ทั้งอื่นใช่หรอกที่แท้ทั้งเมียนางวิเพิ่นพี่น้องเลยกำลังนั่งกล้วยขาอยู่ มันก็คักแล้วสาวพี่น้องเลย อ่า นั่งกล้วยท้ายอ่อนตอนอยู่
ลืมแล้วไปดี
อ่าลืมแล้วบุญจนบ่เจอพี่น้องเลย อ่าคิดว่าห่วยคนไข้ไว้ทั้งอื่นใช่หรอก ที่แท้แม่นแม่นางวิเพิ่นนี่เองเนาะ อ่า
แม่กระจูงมาปะที
อ่า
มอแหละโดมไปขน
เออ อ๋อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเลยตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งชนกันดีๆก่อน อ่า
นี่มือเอ้ยรีบรีบเอ้ย
อ่ากำลังออกกำลังกายขาบ่ เออ อืม อืมนี่ยังเลย อ่า <laughs> สบายดี
สบายดีแหละมือละยกมือ
แม่น้องวิสบายดี
สบายดี
เออ เป็นจังไดสบายดีอยู่บ่เจ้า ฮะ
สบายดี
อยู่ดีมีแห้ง
สบายดี
สบายดีอยู่เนาะ อ่า กำลังเห็นยังเนี่ย กำลังเห็นยัง เจ้ากำลังเห็นยัง ออกกำลังกายบ่
เออ
อ่าลองเห็ดเบิ่งเห็ดเบิ่ง
เอ็ดไหมนี่
ออกกำลังกาย เอ
อืม
อ
อืม
นี่เจ้าเจ้าต้องมานั่งบนนี้มันจะบ่ถือเล็กนั่งบนกลางเนี่ยเอาเรามานั่งบนกลางเนี่ย เรากลัวขามันถือเล็กบอลบ่ให้เอื้อยให้น้องเจ้าไปนั่งพี่
เนี่ยมึงนี่
อ่าอ่าเออ เฮ้ย เอออะไรเออเวลากลัวมันจะบ่ตำอันนี้
อ้าว
เอาลองกลัวลองกลัวขา
เออเออ
อืม
ดีเอ็ดดีเออตีเออเออ
อ่าอ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออเออ
อ่า
เออ อืม อืม
เออ อืม เฮ็ดเฮ็ดนำกัน
เอ็ดเอ็ดเหรอ เออ อืม
อืม มีแห้งขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะหน้าก็
อืม
อันนี้สีมีหนัง อืม แขนกับหัวจากซ้ำแขนเอาบุญประเทศนี่
อ้าว อืม
<laughs> จื้อกันได้อยู่บ่นี่
เรายังนี่
บาวุ่น
เออ
บาบุญ บาบามิมอะบาบาเพิกบามิม
อืมจื้อข่อยอยู่เนาะบาบุญเนาะ เห็นบ่ เออพี่น้องเอ้ยเนาะจื้อชื่อกันอยู่
มีแต่บาบุญละ
อืม กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บแห้งบ่
แซ่บแม่ง
อืมพี่พี่อ่าป้าจะมานั่งพี่ให้เราหันหน้ามาหาข่อยหน่อยให้เราเห็นป่าลุงนำเนี่ย
มันถาม
เออนี่
มันถามว่านี่ไป
อืม
โอ้ไปใช้บาบุญนี่อยู่เมือนี่
ถามหาข่อยบ่
อาบแล้ว
อื
อยู่ไปมีแผลแล้วก็จู
ม อืม
หมดแล้วถึงเผิดหมดแล้ว
แพมเพิร์สบ่แล้วเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวซื้อมาให้ นี่ห้างใกล้ๆนี่ก็มีแพมเพิร์สนี่ เดี๋ยว
โดย
นี่ อ่าเดี๋ยวบุญสิเอาเงินไปให้จะซื้อแพมเพิร์ส อืม <laughs>
อืมเอ็ด
แข้งขาแข้งขา
อืมอ่ะเออ
อืม
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อืม บ่ให้เราให้เราเฮ็ดเอง
เออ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 
เออให้เราเองมันออกมีแห้งแมน
เออ เออ
อืม ยืดได้หลายกว่าเก่าแล้วบ่สาวแพร แม่นเนาะ อืม
ก็หาตัวเก่าเลย
อืม ลองยืดขึ้นมาบนยืดนั่นนี่เบิ่งเฮ็ดนั่นนี่ ลองเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวออก
แนวมึงดู
เดี๋ยวขาออก
ดีดีเอา
เฮ็ดนั่นนี่
เอา เอา
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกอีก อ่า
เด็กบ่เป็นนะ
นี่เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกนี่ อ่าข้างไงเด้ อืม มันตึงอยู่เนาะ
เด็กออกเอง
เออเออ
เวลามือเฮือนก็ต้อง ต้องมันให้เราออกกำลังกายนั่นแหละ
มันบัก
Đứng dậy đi,
อ่า
đứng dậy đi để cho uống cà phê.
อืม
ลุกขึ้นย่างคุณบอกว่าสิเพิ่นจะให้กินกาแฟ
ไป
อ่า
ฮะ
มันยังก็ ไปบ่ ไปกินกาแฟไปบ่
ไปบ่ เออ
อืม
เออไปบ่
เต้นบ่
ไป
เต้นบ่
ไป
อืม
เต้นบ่
ไปเต้นบ่ไปฟ้อนบ่
เต้นบ่
เต้นบ่
ผ่อนผ่อนผู้บ่ผ่อน
มีหูพร
มีผู้ผ่อน
แหละก่อนวาง
<laughs> เมื่อวานนี่ฟ้อนเมื่อวานนี่
เต้นบ่เปิดเพลงเต้นเต้นบ่
อืม ตบมือตบมือเป็นบ่ตบมือ
เต้นบ่มา
เออ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้มีจังหวะการตบอีกได้เป็นยังไง โอ้ย เฮ็ดได้นี่บ่นี่
พ่อนว่า
ฟ้อน
ดี
เออ
พ่อนอยู่บ้านนี้เนาะ
เออ
ว่าน
ได้ยินเสียงเพลงแล้วฟ้อนบ่จ้ะบ่
ยินเสียงเพลงพ่อนอยู่
ม่วนบ่
ม่วนเด้
อืม
อ
เออ
อืม เอามื้อนี้ก็เนาะอุ่นก็ให้ทางลุงจันทร์เพิ่นก็ได้จ่ายค่ายาไปแล้วพี่น้องสามมื้อเนาะตกอยู่สองล้าน หกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันว่าซั่นเนาะ อ่าแล้ว ให้ทางลุงจันทร์เพิ่น อ่าได้จ่ายก่อนพอดีงบทางลุงจันทร์เบิดแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
อ่างบน้ำบุญตอนนี้ยังอยู่ ห้าล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ห้าล้านก็ สิให้ทางแม่น้องวิเพิ่นอยู่อีกจัก มื้อจักใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า อยู่ประมาณจัก สองมื้อ
มื้อนี้มื้ออื่น
มื้อนี้มื้ออื่น
มื้อเมื่อ
มื้อมื้อนี้วันที่หยัง ที่สาม ที่สี่ที่ห้า อ่า บทที่ห้าที่หกนี่แหละสองมื้อ บ่บุญยังบ่แน่นอนว่าสิบุญสิกลับวันที่ห้าหรือวันที่หก เพราะว่าสิมาในประมาณ สองหรือสามมื้อนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าเพื่อมาเบิ่งทางแม่น้องวิ อ่าโดยตรงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่บุญสิขึ้นมาหลังวันที่เจ็ดแล้วย่าน อ่างบประมาณเฮาการรักษามันสิบ่เพียงพอเนาะก็เลยได้ขึ้นมาก่อนพี่น้องเอ้ย ที่เรียกว่าจะใส่บาตรออกพรรษาเพิ่นแหละจังขึ้นมา แต่ยังเพิ่นยังอยู่นี่อยู่ยัน อยู่ฮอดพุ่นแล้วมันค่าใช้จ่ายมันสิบ่เพียงพองบประมาณสิเบิดก่อนนะนะ อยากให้อยู่แล้วก็ อย่างน้อยๆให้มันเหลือค่ายาหรือว่าค่าในอยู่ในกินให้เรานะพี่น้องหลังจากออกจากโรงหมอหรือว่าออกจากโรงพยาบาลเนี่ยอยากให้มีงบเหลืออยู่ประมาณจักล้านสองล้านเนาะ อ่าเพื่ออยากให้ซื้ออาหารการกิน หรือว่าซื้อยาซื้อหยังไปบำรุงเพิ่นอยู่เรือนนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าว่าเราออกไปแล้วบ่มีงบจักกีบหรือว่าจักบาทนี่ก็
ก็แม่มือ
โดย
อ่ามันสิบ่มีเงินซื้อ แนวอยู่ในกินไว้ให้เราได้พี่น้องเอ้ย อืม อดเอาอีกประมาณมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อจ้ะ
ช่องช่องมือ
อ่าสองมื้อ เจ้าก็ได้เมื่อบ้านอยู่บ่
เมื่อบ้านคนเดียว
ฮะ
บ่มีคนมีคนเป็นเด้
อ่า ตั้งแต่วุ้นตั้งแต่ตั้งแต่วุ้นเมื่อบ้านนี่เจ้ายังบ่ได้กลับบ้านบ่ ยังบ่ได้กลับเลยบ่
โดยกลับนอนไม่ก้ลับเลย
โอ เก่ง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 สมแซ่สมแซ่สมแซ่
เลาะเลาะเลาะตลาดนั่นแหละไม่ได้มีเงินก็เลาะตลาดนี่แหละ
เบิดแล้วบ่เงินหายนะเบิดแล้วบ่
หมดแล้วชื่อเขาชื่อน้ำ
อ่า ซื้ออ่าอ่าอ่า ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน อดเอาอีกเด้อ
โดย
อ่า เห็นยังฟ้อนบ่
นี่พอเดี๋ยวจะพอแล้ว
ฟันบ่ สิฟันบ่
เปิดเพลงเลย
เปิดเพลงให้ฟัน
มาตัวมือเอาหนึ่งสองสาม ห้องเพลงน้ำแหละห้องเพลงน้ำ
ห้องไหมห้องเพลงไหม
เพลงเนี่ยรู้เพลงเลย
ห้องเพลงไหมไหม
ห้องเพลงห้องเพลง
เพลงฮู้บ่ เพลงฮู้บ่มือฮู้
เอาหนึ่ง เอาหูอยู่ช่องอยู่ ห้องมาจื้อปะ
เรากำลังคิดอยู่
เรากำลังคิดอยู่
ห้องอะไร
ห้องมา
ห้องอะไร
นี่ ถามฮู้บ่เพลงไม่ฮู้บ่
ไม่รู้เพลง
บูฮูเพลง
ฮู้เพลง
อ่า <laughs> พอแล้วพอแล้วเออ
เพลงยังก็
เออ
อืม กำลังคิดอยู่เนาะเพลงสมัยแต่ยังสาวเราจะฟังเพลงอย่าง ฮะ ตอนเจ้าเป็นสาวเด้เจ้าห้องเพลงจะฟังเพลงอย่าง ชื่ออยู่บ่
เพลง เพลงหยังเพลงเพลง บ่ฮู้จัก
เพลงไม่รู้จัก
อืมเพลงหมูจักเนาะ
เพลงยังเปิดให้ฟัง
เพลง เพลงสาวเสนวนเนาะ
แต่ชนวนแต่
สาวเซนวน
สาวเซนวน
ชนวนเออเออ
อ่า สาวเซนวน
ชนวนชนวน
อ่า สาวเสนวลพี่น้องชื่ออะไรสาวเสนวล
นี่บ่
นี่บอก อ้าวพอแล้วนี่
อืม
แม่นบ่
พอน
โอ้เพลงนี้
อ่า เพลงนี้
โอ้เพลงนี้แหละ
แม่นบ่ นี่
อ๋อพอนพอน
อ่า
งามเปิ้ล
พอน
ฟาดอะไรไหม
อ่าพอด
พอนพอนอ่ะพอน
นี่เราชิลุกมาเต้ยให้เบิ่ง
พอนอ่ะ
<laughs>
ฟาดอะไรไหม
เอ๊บเอ๊บเอาพอด
ฟาดเลย
เออ
เอาเบียร์มา
เยอะเยอะ
เฮ้ย
โอ้จะเจ็บท้องวันนี้เพิ่นถอนเนาะ
เออ เออ ได้ยินเสียงเพลงเราจะพอดบ่
เสียงเพลงนี้เพิ่นถอนเมื่อวานนี้
เออ
อยู่พอนบอก
ห้องไหม ห้องนั่นแหละ ห้องนะ
สาวสวยนวล
เออซาเซนอน
สาวเสนวล
ไม่เยอะเพลง
เออ
ฮะ
ไม่เยอะเพลง
เยอะเพลง
บ่แม่น
<laughs> ห้องได้บ่
ซาเซนอน
อืม
ห้องไม่ได้
ห้องไม่ได้
มวนบอก
อืม
หมดปูหมดน้อย
อืม
คนจะออก
<laughs> โอ้
ห้องเลยห้องให้ฟังเลย
ย อืม
ม่วนก็ห้องให้ฟัง
เออแม่นป้าบ่ได้เมื่อเลยเนาะ
โดย
ดีแล้วอดเอาอีกเด้อ
โดย
เออเมื่อแล้วก็ อ่าบัดก่อนสิเมื่อหรือว่า ให้แพทย์เพิ่นแนะนำเจ้าเติมเด้อ
โดย
เมื่ออยู่นำลาวแล้ว เฮ็ดแบบใดแน่เนาะเฮ็ดคือแพทย์เฮ็ดนั่นแหละซอยเพิ่นนำเด้อ
โดย
อ่าอยากให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ซอยทุกมื้อแหละซอยเราออกกำลังกาย เนาะให้บ่ให้เรานอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยว่าง่ายๆ ตื่นคือเฮานี่ยามนอนเราก็นอนยามตื่นก็ให้เราตื่นลุกโลด
โดย ก็นึกบ้างแหละ
ได้บ่
ได้บ่
ซอยนอกเลย
อืม ได้อยู่เนาะ
เราสิยืนได้แหละแต่น้อยเราก็ยืนได้
อืม อืม
แพ้
ก็บ่ได้เบิ่งเลา
เอาตาอาบะ
เบิ่งนอกเลย
เอ๊ะ ปอนอน
คือว่าก็ ถ้าว่าสิรวบรวมพี่น้องเนาะงบประมาณก็ ตกอยู่เกือบ น้ำบุญนี่สิบเอ็ดล้านเนาะเบิดไปละหกล้านนนจันทร์อีกหาเบิดไปห้าล้าน สิบเอ็ดประมาณสิบหกล้านพี่น้องเอ้ยเนาะรวมๆอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือแม่น้องวิเพิ่นน่ะ
อืม
นี่ เรามีแต่ฝึกเล่า
อืม เพราะว่าเราก็เบิดไปหลายแล้วเนาะซอยซอยทางผู้ใหญ่เพิ่นนำ
อืม
โดย
ซอยทางน้องเจ้านำ
ย่างก็ดีเอาเราลุกนั่งบ่ให้เรายืนให้เราลุกนั่ง
เนาะ เพราะว่าเราสิอาศัยแต่ยาอย่างเดียวซอยเหลือก็บ่ได้
อืมแม่น
ต้องอาศัยซอยเพิ่นนำคนเราซอยนำ
เออ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรานี่ อ่าปกติเบิด
อืม
เพียงแต่ ขาดสารอาหารตอนนี้สารอาหารเขาไปหล่อเลี้ยงต้นโตแล้วน่ะเนาะก็เริ่มมีแต่ หมองขานี่บัดนี้อยากให้เราออกกำลังกายแล้วมัน
อืม
ให้เราย่างได้
แต่เช้ามันตื่นแต่เช้าปลุกมัน
อืม
เนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้ตีน
พอยืดเทื่อละน้อย
อืม
ยืดเทื่อละน้อยสิยืดบาดเดียวมันยืดบ่ได้
อ่าผู้บ่าวโทรนำบ่จัก
เปล่า
เพราะว่าถ้าสิยืดบาดเดียวมันก็ยืดบ่ได้เด้
ผู้บ่าวบ่
โทรศัพท์เพิ่นเข้าดีดีเด้แต่ดึกๆผู้บ่าวมาหาแต่ดึก
อ่า อ่า
ผู้บ่าว
ว้า
ไอ้น้องพี่น้องก็ว่าผู้บ่าว
<laughs> อ๋อ บ่แม่นผู้บ่าวบ่
บ่แม่นพี่น้อง
อืมอ่ะคือบ่ฮับเลาซะ
ฮักเราเลย
เดี๋ยว
อ่
น่ะกูเหม่
ค่ะ
า
อบัดเหม่อเลย
อ่าแม่นแล้ว
แต่ดึกๆกู
อืม
<laughs>
เดี๋ยวพูดกันแล้ว
คิดฮอดแล้วเนาะ
อ้าวผู้บ่าวเราโทรหาเหรอ
<laughs> คิดฮอดแล้วเนาะผู้บ่าวแบบบ่ได้เห็นหน้าแต่โดนเลย
เออ
แม่นบ่
เออ
เอ้ย
เจ้าเห็นผู้บ่าวแล้วบ่ เคยเห็นบ่ผู้บ่าวเอื้อยเจ้านี่เคยบ่
ยังยังไม่เห็น
ยังบ่เคยเห็นแล้วบ่ให้เห็นบ่
อืม
เรามาหาฮอดเรือนเห็นอยู่บ่
เออ
บ่
อืม
หนา
คนที่ ที่ว่าจะมาแต่งงานเจ้าคนอ้วนน่ะเป็นหยังเขาจังบ่อยากอยู่นำเจ้า บ่ฮู้บ่ เอาใช่ว่าตอนนั้นว่า อ่าเราบ่อยาก ดูแลเอื้อยน้องเจ้าบ่แม่นบ่เจ้าว่าเราว่าบ่
อืม
อ่า บัดนี้ถ้าว่าเจ้าบ่อยากให้ผู้บ่าวเจ้าติว่าเวลามาอยู่นำเจ้าแล้วบ่อยากเบิ่งคนเจ็บคนปวดแหละเจ้ารักษาพยายาม ออกกำลังกายเราทางย่างได้เด้อ
โดย
อ่าผู้บ่าวมาเขาจังบ่ติ อ่าจังหน่อยว่ามาอยู่นำเจ้ามาเป็นผัวเจ้าจะมาดูแล น้องนำน่ะคนเจ็บคนป่วย มันจังบ่มีขอแบบนั้นเด้อ
โดย
<laughs> เราดีเจ้าก็สบายเจ้าอยากไปหาเล่นบ่าวเล่นหยังก็ได้ เราก็สอนตัวเองได้เด้บัด เหนื่อยเนาะ มาเออสมปอง
เออ
อืม งามเนาะมือก็งามแล้วเนาะ เจ้าก็ฝึกตัวเองนำเด้อออกกำลังกายเด้อเห็นบ่
เออ
อ่าพยายามหา หา มันต้องมีแนวลาวเนาะลาวหาลองจับครึ่งเนาะเมื่อไปลาวเมื่อบ้านเนาะ
แม่น
เฮ็ดลาวแบบ ลาวใหม่ไผสางไผ่บ่
ให้เรานั่งให้เรานอนให้เรานั่งยืดขาออก
อืม
มันนอนมันนอนปุ๊บมัน
เพราะว่าขามันสิยืดออกตลอดเฮาแบบ
อืม
เพราะว่าเฮาสิดึงบัดเดียวมันดึงบ่ได้มันต้องค่อยยืดออกเทื่อน้อยเทื่อน้อยมัน
นี่นี่เออ
อืม
ค่อยย่านออกย่านออกเด้เพราะว่ามันจึ้งมาโดนละ
อืม อืม
มันคือมันก็หดเข้าหดเข้า
มันมันจึ้งมันมันหนักคนขี้ไงเท้าเลยหนักคนขี้
<laughs> นักก้นบ่
หนักคน
<laughs> ก้นก้นนิดหน่อยนึงก็นัก อืม
เราขี้คานเราหนัก
ตาใสๆเนาะตาเรา
มันบอก มันบอกด้วย
ตาขาวนะตามันบ่ได้ดำตามันบ่ได้เรื่องเลยตา
ย่างดูดู
ตีน
ลุกยืนดูดู
ลุก
ยินบ่
เออ
ลุกยืนดูดู
บอกขี้คานนะว่าถามเมื่อกี้ขี้คาน
ขี้คร้านบ่ได้ไดเด้อ
เออ
อืมต้องดุ เจ็บก็อดเอา
กินอิ่มแล้วก็นอนบ่ได้นะ
อืม อืม
เนี่ย
อื ม
บ่ได้เมื่อ
อืม
กินบ่
อืม กินอิ่มแล้วออกกำลังกายตื่นเช้ามาแล้วก็ยืดขานั่นนี่เด้อ
เออ
เออเฮ็ดได้อยู่บ่
เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs>
โอ้ยเป็นไงเนาะ
ได้
ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อเนาะก็สิมาส่งเราแหละบนกันนะ ให้เราไป ช่วยเหลือเนาะให้ทั้งพี่ทั้งน้องคนนั้นดูแลตืม เพราะว่าเราก็ เบิดงบประมาณไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลารุ่นมันก็ซอยก็มาหลาย ลองไปซอยกันเองกันไปเด้อ
โดย
อ่า
มีช่วยกันเองนะแบบนี้ได้
อืม ซอยเราสำนี้เราจะกับพยายามเฮ็ดให้เรา ออกกำลังกายดุๆเด้อ
อืม
อาศัยแต่พี่น้องกันเองละบาดนี้เด้อที่ซอยได้ละ
เลยจูงไปนี่ นี่ไม่นางมันนางนี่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  มี
อืม
แต่น้องผู้อื่นเจอเขาเบิ่งดีอยู่
แผล
อืม
มีแต่เอื้อยเพิ่นผู้นี้แหละคะแนนไข่ รถมีแต่ผู้เดียวอยู่นำมีแต่ผู้นี้อยู่นำอีนั่นเพิ่นเข้ากับข้าว
แม่น อืมมีแต่เราผู้เดียวแหละคนอื่นก็ไป อ่าหาเฮ็ดเวียกนั่นแหละพี่น้องเนาะถ้าว่าเขาบ่ไปก็บ่ติบ่มีเงินซื้อข้าว
แม่
ต้องไปดิ้นรนหารับจ้าง <sighs>
เจ้าแลเบิ่งน้องนะ
อืม
มันเราคิดบอลโลบอลชามว่าแต่เช้านั่นตื่นโอ้ยบาบุญมามามาว่าบาทามหัวใจลุกลุกลุกมันหายคือกับแต่เช้ามันหายอยู่นอนแน่นี่ปลุกเพลินอยู่นอน
<laughs> อืม
ไอ้ดึงมันหนึ่งมันลุกนี่
แม่นซะบ่
<laughs>
เจ้าให้เอื้อยบ่
แม่นซะบ่
อืม
งามบ่
นี่นะ
เออ
เห็นเราเอาเถื่อ เห็นและจมเมื่อจะเถื่อทางแนวใดมันจะยิ้มอยู่
อืมอืมเอื้อยมันอยากจบมือ
บ่เห็นจะจมอยากเมื่อ บ่เคยเห็นและจมอยากเมื่อเถื่อเนาะ
อืม
แต่อยากอยู่นี่เนาะ
อยากมือเจ้าอยากเมื่อบ่หรืออยู่นี่ อยากอยู่นี่บ่หรืออยากเมื่อ
มึงอ่ะ
เมื่อ <laughs> เมื่อไหร่จักหน่อยจังอ่าอีกประมาณสองมื้อเด้อจะพาเมื่อเด้อ นี่บ่
เออ
สองมือนี่ลูกนี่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 
อืม อืม มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ๋อ
บูบอก
<laughs> อืม เอานี่ซื้อมังแอปเปิลมาฝากเด้ออ่ะไว้ปองให้เรากินเด้อ
ไว้
อ่า มาฝาก
มีกินบ่
ข้าวก็กินได้คือเก่าเนาะกินหลายคือเก่าเก่า
หลายกว่าเก่า
กินหลายกว่าเก่าอีก
หลายกว่าเก่าอีก
อืม เดี๋ยวเมื่อแล้วเมื่ออยู่เฮือนแล้วสิหาซื้อแนวบำรุงมาให้
กินข้าว แซ่บ
ซื้อแพมเพิร์สเพื่อบ่ให้เจ้า เมื่อยนำซักส่งซักเสื้อแล้วเรากินหลายแล้วสิถ่ายแล้วก็เหี่ยวหลายกว่าเก่าแล้วบัดนี้
โอ้
อืม
ชงก็หมดเลยชง
ส่งแพมเพิร์สก็เบิดแล้วเนาะ
โอ้
เดี๋ยวจักหน่อยไปซื้อให้
มี อยู่ส่งท่านหมอเพิ่นซื้อให้หาสูตรโหวานคืนน่ะ
ยังอยู่บ่ บ่
ชงได้แล้วชง
แม่ ส่งเสื้อ
อ๋อ
มันพดได้หยัง
ท่านหมอซื้อให้หาสูตรโห
อ๋อ
เครื่องหั่นนะเครื่องเอาให้อีกเครื่อง
มันพดได้หยัง
อื
หา
มัน
ม
คะแนนว่ามีแต่หักมีแต่ตกเอามา
พดได้หมดแล้ว
อืม
เปลี่ยน
อันนี้แพทย์หมอเพิ่นให้เบิดเนาะ
ตัวนี้ เออ
บ่
เพิ่นซื้อให้ใหม่สูตรกะ
เออ
เบางามนะชงเวียนเด้งาม
เออ
ขอบใจเพิ่นแล้วบ่ บ่
เออขอบใจ
อ่า
<laughs> ขอบใจ
<laughs> อ่า
เออ
อดทนเอาเนาะ อืมตัวนี้มันแม่นบวมนี่ที่ว่าบ่แม่นบวมหยังนะบวมแบบว่า แบบขา
แล้วหย่อนขาแน่
อ่าหย่อนขา
แล้วนั่งหย่อนขาอยู่
อืม
นั่นนั่งหย่อนขาแน่เด้
<laughs> ใครก็เกาลาล่ะเป็นอะไรเนาะ คักๆอืม
หนาเต็มลุมอยู่
อืม <laughs> เอ้ยสมปอง
เออ
มีแต่บบุญสิไปเวียกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขึ้นมาฮอดก็แวะเจ้าปุ๊บเลยสิไปเวียกทางอื่นต่อ
เออ ขอบใจ
อ้าวมือนี่
อืม
ขอบใจ
อืมขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจด
เอ่
ี
อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออ <laughs> เออ เอาเดี๋ยวเราไปซื้อแพมเพิร์สมาให้ก่อนเด้อ เออเอาสบายดีสบายดี
เอามาบายเลย
บ๊ายบายอื
บ๊ายบาย
มบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ เอามาแต่ปอกให้เปิ้นแล้วก็ให้เราจังให้เรากินได้ล่างก่อนเด้อ เออ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิได้ไปหาซื้อแพมเพิร์สมาให้เราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแล้วเหรอพ่อ เมื่อแล้ว
โดยยังยังยังสิมาใหม่อยู่ <laughs> อืม อ่าสำหรับวันนี้เนาะทางลุงจันทร์ก็ได้จ่ายไปแล้วเนาะ ค่าใช้จ่ายสามมื้อ อ่าที่ผ่านมาพี่น้องเนาะตกอยู่สองล้านหก แสนเจ็ดสิบเจ็ดพันเนาะ ทางเรื่องก็เติมให้อีกแสนปลายทั้งแพทย์หรือว่าสาวแพทย์เพิ่นก็ดูดีดูแลดีขนาดพี่น้องเนาะ อ่าคอยเอาใจใส่แล้วก็เปิดพงเปิดเพลงให้เราฟังเนาะให้เราละ อันนี้ผ่อนคลายพี่น้องเนาะอ่านั่งเคียงข้างตลอดเลย อย่างไรเนาะคอยดูแล เอ่ยลำยองเอ่ยสมปองเป็นพิเศษเลยพากันฟ้อนว่าอย่างเนาะ อันนี้ <laughs> เออ <laughs> ฟ้อนฟ้อน อ่าเราฟ้อนเดี๋ยวไปนะเปิดเพลงแล้วฟ้อนแล้วก็ฟ้อนเลย <laughs> โอ้ย <laughs> เออ ไปโอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปหาซื้อเพชรมาแล้วก่อนแล้วก็จะเดินเวียกทางอื่นก่อนบาดนะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงสั้นไว้ก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางป่าลุง เอฟ ซี บ่ทุกผู้ทุกคนเนาะแล้วก็ทางแม่ทวันรัตน์พี่น้องเลยเนาะ อ่าแล้วก็หลายผู้หลายคนเนาะที่ร่วมกันสมทบกันเข้ามาเด้อขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดีเด้อ